ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะเสม็ด อุ้ยรูปปังมาก ตั้งแต่มาที่นี่คือบอกว่าแบบสวยมากอยากเป็นลมหลายรอบมากเพราะบอกพี่อ๋อว่าถ้าเกิดหนูหายไปคือไม่ใช่อะไรนะหนูเป็นลมคือมันสวยเกินดูดิฟ้าคือแบบฟ้าเออพี่พีทในกล้องพี่พีทเหมือนพระไปไปไปสามคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วซึ่งท่าเรือชื่อว่าท่าเรืออ่าวพร้าวตอนนี้ได้เวลาเรียกขึ้นเรือแล้วอันนี้คือการมาเกาะเสม็ดครั้งแรกของเฟนแปลกว่าคือเฟนเป็นคนชลบุรีซึ่งอยู่ใกล้ระยองมากแต่ไม่เคยมาเกาะเสม็ดเขาบอกว่ามันสวยมากอันนี้ก็คือเรือที่เราจะนั่งไปเกาะเสม็ดนะคะค่ะเรือออกตรงเวลามากบ่ายโมงครึ่งคือเขาจะมีเรือสองรอบทุกคนรอบสิบเอ็ดโมงกับบ่ายโมงครึ่งถึงแล้วนะคะอันนี้ก็คือเรานั่งมาประมาณสามสิบนาทีแดดคือร้อนแบบฉ่ำจะบอกว่าท่าเรือที่เนี่ยไฮโซอยู่นะก็คือแบบพอไปถึงใช่ปะก็มีแอร์แล้วก็นั่งรถมาเพื่อขึ้นเรือคือแบบมีคนต้อนรับอย่างดีเดี๋ยวเรากำลังจะนั่งสองแถวนะคะเพื่อไปโรงแรมเป็นไรแล้วดินทำไมอะ
ร้อน
เราจะไปห้องพักก่อนนะคะไป reset ก่อนเพราะว่าตอนนี้เปียกไปทั้งตัวโรงแรมของเรานะคะวันนี้ฮึบโอเค
ห้องน้ำเหมือนห้องอ่านหนังสือเลยเอาเก้าอี้มาวางเฮ้ยกระเป๋าอันนี้น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย เออห้องน้ำใหญ่ว่ะพี่อ๋อหรือพี่อ๋อจะนอนในนี้ล่ะเอาไง
เย็นด้วยนะ ก็ฉ่ำอยู่นะ
อุ้ยวิวสวยมากน้ำทะเลคืออย่างใสอ่ะเรามาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะในโรงแรมเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกลืมแนะนำสมาชิกเลยนะคะหน้าเดิมๆเดิมๆเดิมๆเพื่อนของพี่อีกแล้ว again and again ตอนนี้คือหิวมากอาหารก็คือแบบน่า eat สุดๆว้าว eat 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 เฮ้ยส้มตำดูแซ่บอ่ะอันนี้คือเป็นอาหารแบบนานาชาติปะ <laughs> รวมทุกชาติอืมส้มตำอร่อย
ตรงนี้เหรอมาก
อร่อยมาก
ไม่ต้องอร่อยจริง
อืม ทุกคนฟังนะใครที่มาเกาะเสม็ดต้องมากินส้มตำปูมาที่ Wink Beach Club มันอร่อยมาก เรากำลังจะไปอ่าวปะการังกันนะคะทุกคนสี่คนสี่สไตล์สุดๆ งง ไม่มีความ match อะไรใดๆกันทั้งนั้น <laughs> อันนี้มาในลุคของ
ทราย เออโทน
มาในลุคของ
ทราย
เฮ้ย มาในลุคของ
ดอกชบา
เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเราจะนั่งไปประมาณสิบเจ็ดนาทีนะคะ คือเขาบอกว่าอันนั้นก็เป็นแบบเหมือนแลนด์มาร์คของที่นี่เหมือนกัน ใครที่มาที่นี่เขาก็จะชอบไปถ่ายรูปกัน เราก็ต้องซะหน่อย ทริปนี้คือเสื้อผ้ามาแบบจัดเต็ม บอกตรงๆว่าสามวันสองคืน ร้อยชุด กูว่ากิฟชบามึงมันอยู่ผิดที่ผิดทางว่ะเฟิร์น
ความมั่นเนี่ยน้อง
เออก็ใช่อ่ะ ก็มันอยู่ เออ สวยออกแนวแบบธิดาซาตานอ่ะ
แม่มาแม่
เออแม่มา พ่อมายัง ถึงแล้ว ทุกคนคือมันสวยมาก อันเนี้ยจะเป็นแบบว่าสุดของเกาะเลย เป็นสะพานแบบนี้ คือเขาบอกว่าเราสามารถมาสตาร์ทที่จุดนี้นะคะ แล้วก็เดินไปตามสะพานเรื่อยๆ แล้วก็จะไปจบที่ตรงนู้น ซึ่งก็จะเป็นมุมที่แบบพระอาทิตย์ตกพอดี ทุกคนดูท้องฟ้าสีพาสเทลสุดๆ เขาบอกว่าเวลาคนที่มาที่เนี่ย เขาจะชอบเอาหินมาวางเป็นคู่ๆ เพื่อที่จะได้แบบว่ากลับมาที่นี่อีก แล้วก็เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่าตรงนั้นอะคือเยอะมาก เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้วุ่นวายมาก พอทุกคนเปลี่ยนชุดกันแบบไม่จบไม่สิ้น
เขาพูดว่าแกต้องเห็นสภาพห้องถึงเขาขำ
กุลสตรีที่ไหนนะเนี่ย ห้องก็คือรกสุดๆ อย่าอ่อมดีไอ้พวกแก่
แหม ขอโทษนะคำเดียวเราจะจำไว้หันโทรศัพท์นิดนึงนิดเดียวโอ้โหแก่
<laughs>
แล้วไอ้ แก่มาก
ไปครับ อย่าอ่อมอย่าอ่อม เดี๋ยวเราจะไปไหนนะ บาร์ชื่ออะไร <laughs> พูดออกมาบาร์ชื่ออะไร ไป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  เออพี่พีทในกล้องพี่พีทเหมือนพระ เหมือนพระ ถึงแล้วนะคะทุกคนเรากำลังมาบาร์ที่ชื่อว่า Silver Sand ไปเลยอ่อมไม่อ่อมลุ้นเอา ไปเฟิร์นสู้พี่อ๋อ พี่อ๋อไป
ยังยังไม่เมา
คอนเทนต์ไม่จบไม่สิ้น เป็นไงจ๊ะ
หวาน
เอ้ย
แง่ค่ะแต่เขาอ่ะ แล้วฉันดูมีบุญหรือเปล่า
เออ
อย่าอย่าลง
มันไปแล้วมันไปแล้ว ฉันจะเล่นเบเบ
กว่าจะดีมันต้องเพลงไว้ก่อนถึงไม่มีก็เต็มแรงเราแต่กูจะไม่ชาติชาติเราไม่มีวันหนึ่งว่ากูมาจากไหนว่ากูต้องพยายามขนาดไหนถ้าลงทุนเดียวกูคงไม่อยากไหวแต่นี่คือชาติชอบที่บอกไป
ไปไปไปสามคน
กันแต่ผมไม่ขับนะคุณนั้นไหมกันแต่ผมไม่ขับนะคุณนั้นไหมไอ้ขาด อีกแค่จะไปเสนอแต่เด็กไม่ไหวจะใส่ไม่เงิน
กี่แต้มร้านนี้
สิบ
สิบไปเลย
กี่ช็อตแล้ว
ล่าสุด ลงทะเลไปแล้วจ้า Morning นะคะ morning เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็ skip breakfast ไปเลยเพราะว่าไม่ตื่น มีคนตื่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือให้ทายว่าใครตื่น
ให้ทาย
ตัดไปคนแรกเลยมึง
<laughs> พี่พีทตื่น เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตื่นไปกินข้าวเช้าเป็นเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไม่ตื่น
ตื่นไปใช้ facility ของโรงแรมครบแล้วค่ะคือวิ่ง
<laughs> จริงเหรอ
เออ
วิ่งเนี่ยเหรอ
ใช่เมื่อเช้าไปวิ่งมา ตอนแปดโมงเสือโยคะอ่านหนังสือ
ฮะมื้อเที่ยงนะคะ เรามากินอาหารชื่อว่าบ้านพลอยเสม็ดนะคะ ทุกคนดูดีน้ำทะเลคือฟ้าแบบฟ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศร้านนะคะ local สุดๆ อาหารน่า eat สุดๆ ทุกคนส้มตำปูม้าแต่เช้าเลย กุ้งและพริกเกลือแล้วก็มีไข่เจียว อืม
อืม
ทุกคน enjoy สุดๆ อร่อยมาก มื้อนี้โหวตอะไรจ๊ะ
แกงป่า
เฮ้ยโหวตอะไรจ๊ะ
น้ำพริก น้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปูพูดอะไรจ๊ะ
เกี๊ยว
ไข่เจียว เฮ้ย
มาก ผักก็อร่อย
เออ เอาจริงๆปะเป็นว่าที่เด็ดนะก็จะมีไข่เจียว อ้าว <laughs> แกงป่าแล้วก็ไอ้น้ำพริกอันเนี้ยอร่อยมากๆ The best วันนี้คือรู้สึกว่าแต่งหน้าสวยมากแบบจึงอโลฮาสุดๆ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปนะคะ แล้วก็ไปกินกาแฟชื่อว่าร้าน Brown Cabin นะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกันเลยนี่ ร้านอยู่ฝั่งนี้ ทุกคนร้านคือน่ารักมากบรรยากาศดีสุดๆเข้ามาแล้วรู้สึกถึงความเย็น เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่นั่งข้างบนนะคะ เขาบอกว่าเป็นมุมที่แบบสวยมาก สวยปะน่ารักมาก อุ้ยน่ารักมาก ทุกคนดูดิ อีก feel หนึ่ง feel เขาใหญ่ Welcome welcome <laughs> โอ้ยงงอ่ะ มาแล้วมาแล้วที่นี่เขาบอกว่าดังพวกแบบช็อกโกแลตแต่ว่ากาแฟก่อน อืม คาวแล้วต่อหวาน แล้วเดี๋ยวไปต่อคาว แล้วก็ต่อหวาน <laughs> มับช็อกโกแลต fudge เป็นไงจ๊ะ แต่ตาแข็ง หวานไปหน่อย ทุกคนร้านนี้คือเอาไปเลยสิบแต้ม น่ารักมาก เนี่ยดูดิเป็นมุมกระจกแบบเนี้ย ถ่ายรูปกันไปแล้วสิบแปดล้านรูป ตอนนี้นะคะเราเรียกรถแล้วก็มาคาเฟ่ที่ชื่อว่าร้าน Sundays อันนี้ คอนเทนต์ต่อแบบไม่หยุด นี่ทุกคนร้านน่ารักมาก สรุปอันนี้มันไม่ใช่คาเฟ่นะคะ คือเป็นโฮสเทลแล้วก็เขาก็จะมีแบบลูกค้าให้ลูกค้ามานั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบมาเราก็ไม่รู้แต่บอกพี่เขาแล้วว่าแบบเออขอถ่ายที่ทำคอนเทนต์ได้ไหมพี่เขาก็บอกว่าตามสบายเลย พี่เขาล่าสุดบอกว่าอยากกินอะไรกินเลย ไม่มีอะไรจะขาย มีแต่ให้ฟรี <laughs> ร้านนี้คือน่ารักมาก คือพี่เขามีหนังสือให้อ่านด้วย แต่ถามว่าอ่านออกไหมพี่พีท
อ่านออกแบบเนี้ยค่ะ เออตบหัวแบบนี้
วิถีคนไม่มีเพื่อน ตั้งกล้องถ่ายเอง อันนั้นเพื่อน
ตัดภาพอะนะ
มีเพื่อนเพื่อนถ่ายให้ แต่อันนี้ไม่มีเพื่อนตั้งกล้องถ่ายเอง
หยุด
พี่เขาใจดีมาก บอกว่าเดี๋ยวทำกาแฟให้กิน แล้วก็จะทำเบียร์
ใช่แล้วก็
แล้วก็มีให้ช็อตด้วยเหรอ
ให้มาแล้วส่วน
คนละช็อตหนึ่งกาแฟมาแล้วนะคะ ที่พี่เขาทำให้
มันจะเป็นสารคดีไปปะถ้าเล่าอ่ะบอกว่าเขามีเป็นเหมือนโพลิซีก็คือไปยืมหนังสือได้ ถ้าเอาหนังสือของเราไปแลก
อ๋อ
หรอ น่ารักน่ารักมากโอ้โห จริงเหรอ เป็นใหญ่มากกูไม่รู้กูไม่ได้ยินที่พี่เขาพูด
ก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ไม่พี่
อ่านอันนี้
ไม่พี่เขาบอกว่าพี่เขามีหนังสือแบบต่างชาติเยอะมากก็เลยถามว่าเอามาจากไหนเขาบอกว่ามีฝรั่งที่มาพักอ่ะเขาเอามาแลกพี่เขาก็แลกแบบหนังสือไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ใช่ก็แลกกันได้ อ่า เพราะว่าที่นี่เขาเป็นโฮสเทลด้านหลัง
เออ
ใช่
เออน่ารักมากพี่ใจดีมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
คนในเกาะคือแบบน่ารัก
ดีอ่ะ friendly มาก ดีอาแใส่ดีมา เฮ้ย อย่าเกรงค่ะอย่าเกรง
อย่าเกรง
เฮ้ย
ดูหนังเรื่อง Game of Thrones ป่ะ
เออเออซี
เดี๋ยว
ไปดูไหม
รีส์เหรอ Game of Thrones
มันซีรีส์อ่ะ
ใช่ใช่
ลูกชายเขาพักอยู่ที่ร้านนี้นะพ่อเขาบอกเออ
ทุกคนคือต้องมาแล้วพี่เขาบอกว่าแบบลูกชายของซีรีส์คนที่เล่นเรื่องอะไรนะ Game of Thrones มาพัก
เกมออฟ
ใช่
เป๊กก็เลยบอกว่าเนี่ยยูทูบเบอร์เมืองไทยก็มาพักแล้วพี่เขาบอกว่าหนูไม่ดังอ่ะ งั้นหนูเอารูปหนูมาแปะไว้ตรงนี้ได้ไหมร้านพี่เขียนว่า Frennicha แล้วก็ว่า please subscribe ได้ไหม
ได
เดี๋ยวปริ้นรูปเอ้ง
ได้เดี๋ยวหนูปริ้นรูปหนูเลยแล้วแปะไว้
เดี๋ยวให้ฝรั่งเขาแบบว่า เข้าไป กด follow เลย
กดลิงก์ เออให้เขากดแบบ
เออ
subscribe เยอะๆแบบจะได้เผยแผ่เขาเรียกว่าอะไรตลาดต่างชาติบ้าง
ได
ไม่เขาบอ้กว่าตอนเนี้ยตลาดหลายชาติอ่ะเขาเข้าถึงแล้วแต่คนไทยอะ
แต่ไทยยังนี่ไงเดี๋ยวจะได้ลูกค้าคนไทย
ไม่ได้หนูต้องผิวดำ
เฮ้ยถ้าหนูดำแล้วพี่ดูหน้าหนูด้วยจีนขนาดนี้ถ้าหนูดำมันไม่เหลืออะไรแล้วพี่
ๆไม่ได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นต้อง
เฮ้ย
ผิวแทนเลย
เออเออญี่ปุ่นผิวแทนไง
ใช่
แต่หนูไม่ได้ดำไม่ได้ คุณพี่บ๊ายบาย <laughs> พี่เขาน่ารักมาก ช้อปปิ้งช้อปปิ้งกางเกงสีไหนกับสีไหน สีสีสีดำมั้ง สีดำน่าจะน่ารักกว่าไหม
สีดำน่ารักแต่เงินหายาก
เอ้า
หาซื้อสั้น
สีนี้ก็น่ารักสีแดงอ่ะโอ้ยอันนี้ก็น่ารัก
สีเดียวกัน
เอออันนี้ป้าสี
สวมได้เลยไหมคะ
เอออันนี้น่ารักมันอยู่ระหว่างกลางระหว่างดำกับน้ำเงินนะโอ้คนอันนี้น่ารักไหมสีนี้ เสียงเป็นไร <laughs> สีนี้น่ารัก เอ้ยน่ารักเฟิร์นทุบเลยใส่ด้วย ทุบทุบทุบ ตอนนี้คือร้อนมากเราก็เลยกลับโรงแรมมานะคะแล้วก็มาแวะกินไอติมกันก็คืออยู่ในโรงแรมเลยทุกคนจริงๆใครที่มาเกาะเสม็ดอ่ะคือสามารถจอยในโรงแรมแล้วก็ทำทุกอย่างได้ที่นี่เลยเพราะว่าแบบมันครบมาก เดี๋ยวลองชิมหน่อยเป็นไอติมบัตรดีเหรอ
อร่อยอ่ะมึงชิมยังเห็นแล้วอร่อยมากเลยมันดูเป็นแบบเจ็ดดีนะอร่อยอ่ะ
อืม แรง
ใช่อีเป็น
อันนี้ก็คือเป็นเบียร์ไม่ใช่
เรา
เหล้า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 ว่า
นี่อร่อยมากเลยเป็นโรเซ่เบียร์
เฮ้ยเป็น
เป็นแบบเกล็ดๆใช่
ไอติมเบียร์ใช่ เมาปะเนี่ยแรงปะ เฮ้ย
ผมว่ามึงนะ
เมาเลยงงตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบนะคะไปต่อเปลี่ยนชุดแล้วชุดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป beach club นะคะซึ่งที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบ save มาว่ามันน่ารักมากเดี๋ยวไปดู ทุกคนถึงแล้ว Buzz Coco นะคะแสงแดดแบบดีมาก ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Buzz Coco จะให้ดูบรรยากาศคือสวยมาก The Must คือต้องมาสวยมากจริง
ต้องมา
แนะนำมาตอนช่วงแบบห้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแดดกำลังดีเลย อุ้ยรูปปังมาก ตอนนี้ทุกคนคือถ่ายรูปกันแบบไม่หยุด เดี๋ยวเรากำลังจะลงทะเลไปถ่ายอีก คือจะบอกเลยว่าปกติเวลาเฟนมาทะเลเฟนแทบไม่อยากจะลง แต่ว่าอันเนี้ยคืออยากลงเพราะน้ำมันใสอ่ะ แต่ก็ไม่อยากให้ผมเปียก เพราะว่าขี้เกียจสระผม
เดี๋ยวจับกดแน่
เอออย่านะ เออผีเสื้อสมุทรสุดๆ
อุ้ยมึงมีคีบด้วยอ่ะเฟิร์น
อุ้ย อ่าล่าสุดทุกคนลงน้ำแล้วจอยสุดๆ เออ นางเงือก ตอนนี้ทุกคนก็คือเล่นน้ำแล้ว จะบอกเลยว่าอันนี้คือการที่เฟนเปียกในรอบ จำไม่ได้แล้วอะ
ยี่สิบเก้าปีเหรอเลย
ล่าสุดคือไม่ไม่พี่อ๋อหนูยังเกิดมาไม่ถึงยี่สิบเก้าปีเลย
เอาเออว่ะ
ทุกคนจะบอกว่าอันนี้คือการเล่นน้ำในรอบแบบ ยี่สิบปีเลยมั้ง ไม่ได้เล่นน้ำทะเลนานมาก แต่ว่าน้ำทะเลที่นี่คือสวยแล้วก็ คือมันดีมากทุกคนใครที่ไม่เคยมาเสม็ดคืออยากให้มานะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆแล้วก็สวยมากจริงๆ ตอนนี้เราขึ้นฝั่งมากินอาหารแล้วนะคะ เพราะว่าหิวมาก อร่อยมากเลยเหรอ
เพราะบางคนถ้ารักษาแบบภาพลักษณ์
หืมหือดังมาก
เขาจะไม่ไม่เห็นตัวเองหน้า
อร่อยอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
เส้นเล็กผัด
มันเป็นรสชาติที่แบบเคยกินตอนเด็กเนื้อ
อุ้ย
ผัดไอ้นี่เหรอ
พี่ต้นบอกว่าเป็นรสชาติที่เคยกินตอนเด็กอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องคุยให้ก่อนแค่บอกพี่เกี่ยว
เอาจริงปะใครที่มาเสม็ดนะคะ ตามทริปนี้ได้เลยเพราะร้านอาหารอะ
โค้งอย่างเงี้ยน่าจะได้
เลิศ
แต่ว่าเดี๋ยวเราคุยให้ก่อน
อืมอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ต้องบีบมะนาวบ้างสิ
ดีงาม เป็นไงคะ
อร่อยมากอันนี้ที่สุด
มื้อนี้ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นดีมากเป็นรสชาติที่แบบเคยกินตอนเด็ก
คืออาหารก็จะเป็นแบบ feel มีความฝรั่งฝรั่งอร่อยอ่ะ ทุกคนทริปนี้ อาหารอร่อยทุกมื้อ
ๆไม่ได้
เลิศเลิศเลิศ Morning จ้า morning
ไม่สวยคนเดียวอ่ะ คนอื่นว่าคนอื่นแต่งหน้าไหมไม่หรอไม่แต่ง
Morning นะคะทุกคนสภาพ ไม่มีใครแต่งหน้าเลยมีเฟนเพราะว่าเป็นสายสุด คนอื่นเลือกที่จะกินส่วนเฟนเลือกที่จะแต่งหน้า เดี๋ยวเราแต่งหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ วันนี้เราจะอยู่ที่นี่วันสุดท้ายแล้ว เราต้องใช้เวลาให้คุ้ม ตอนนี้พี่ๆเขาไปแต่งตัวกันแล้วนะคะ แต่ว่าเรากับมิตรรักขาตั้งกล้องยังต้องไปทำคอนเทนต์กันต่อ ก็คือมาคนเดียว เพราะว่าเกรงใจคนอื่นเขา เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ต้นไม้รูปหัวใจกันที่เป็นแบบ signature ของที่นี่ แต่ว่าขอแวะกินกาแฟก่อนไม่ไหวง่วงมาก ไปจ้าเดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถไป ถ่ายรูปที่ต้นไม้รูปหัวใจนะคะ ก็คืออยู่ในโรงแรมนี่แหละ แต่ว่าจะอยู่อีกโซนหนึ่ง ไปไป go go โอ้ โรงแรมใหญ่มากเลยนะคะ มันมีหลายโซนมากเลยเนาะ ถึงแล้วทุกคนอันนี้ก็คือต้นไม้รูปหัวใจนะคะ โซนนี้คือสวยมาก คือมันเป็นหาดที่มีโขดหินแล้วก็เนี่ยทุกคนมีที่นั่งแบบนี้นะคะ เฮ้ยโรงแรมเขาคือใหญ่มากเลยอะเริ่มปฏิบัติการมิตรรักขาตั้งกล้อง เพื่อนไม่รัก <laughs> ก็เลยต้องมาคนเดียว นี่เป็นพกผ้าขนหนูมา แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยขาตั้งกล้อง ล่าสุด โอ้ยล้มอ่ะ ทุกคน นักรบย่อมมีบาดแผล แล้วตอนนี้นักรบจะเป็นลมแล้ว <laughs> ร้อนมาก เดี๋ยว กลับไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ทำแผลด้วยมันมันแอบลึกอ่ะ กล่องพยาบาลพร้อมนะคะ นี่ เขาบอกว่าเมื่อเช้ามีคนล้มหัวฟาดพื้นด้วย อ้าจะแสบไหมจะแสบไหม
โอ้ยนิดเดียว
อ๋อเหรอ เฟนพิมพ์บอกในกลุ่มว่าสรุปเอาไงพอแค่นี้หรือไปต่อเฟนบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อ <laughs> ก็ทำแผลก่อน เพราะเป็นนักสู้ย่อมมีบาดแผล อันนี้คือ จิบจอยดีไม่ใช่เราที่หัวฟาดพื้น คือมันลื่นอ่ะทุกคนใครที่จะไปถ่ายแบบ ที่มันเป็นโขดหินอ่ะ ยิ่งมันมีแบบตะไคร่เปียกๆอ่ะลื่นมาก พยาบาลเฟิร์นเอาไงไปไหม ต้นไม้รูปหัวใจ เฮ้ย ตอนนี้เราแปลงร่างไปอีกหนึ่งชุดแล้วนะคะ บอกเลยว่าบาดแผลแค่นิดเดียวทำอะไรเราไม่ได้ แล้วก็มานั่งเล่นอยู่แถววิงคลับเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวรอเรือรอบบ่ายสามนะคะ แล้วก็น่าจะกลับแล้ว ตั้งแต่มาที่นี่คือบอกว่าแบบสวยมากอยากเป็นลมหลายรอบมาก เพราะบอกพี่อ๋อว่า ถ้าเกิดหนูหายไปคือไม่ใช่อะไรนะ หนูเป็นลม คือมันสวยเกินดูดิ ฟ้าคือแบบฟ้า นี่นะคะ เมื่อกี้เจเฟิร์นไปถ่ายรูปที่ต้นไม้รูปหัวใจมาเป็นไง
สิบแต้ม
สิบแต้มคือ
ความร้อน
ที่สุดในชีวิตเลยปะ
มากค่ะ
แต่สวยปะ
สวยสวยสวยมาก
สวยมากเนาะ คือจริงๆอ่ะเราต้องไปตอนแบบพระอาทิตย์ขึ้นเว้ย แต่ว่าไม่มีใครตื่นเลย ตุบเวอร์ ตอนนี้ทุกคนคืออ่อม
จะบอกหยอกว่า ถ้ารูปอะไลค์น้อยมันก็ต้องบูทนะเว้ยเพราะกูเต็มที่แล้วไอ้เหี้ยร้อนค่ะ
พวกพี่ สู้ๆนะเว้ย คือแบบไม่ยอมตื่นไปด้วยกันเมื่อเช้าอ่ะ ก็คือจะร้อนแบบนี้แหละ แดดตอนบ่ายอ่ะ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่งแล้วนะคะ เผื่อว่าระหว่างทางกับท่าเรือจะถ่ายรูปได้อีกหนึ่งคอนเทนต์ รอบนี้มาก็คือแบบรูปสวยมาก ถ่ายรูปเยอะมาก
สามพันลูก
เออ คืออยากจะมาพักผ่อนแต่ว่ามันแบบมันไม่ได้พัก เพราะว่ามันมันสวยอยากจะถ่ายรูป กลับบ้านกันจ้า ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ร้อนสุดๆ อันนี้เรากลับรอบบ่ายสามนะคะ ก็ยังมีแบบเวลาทำคอนเทนต์ในช่วงเช้า ถ้าทุกคนคิดว่าเรากลับจากเกาะเสม็ดแล้วจะจบก็คือไม่จบ เราเปลี่ยนชุดแล้วก็มาคาเฟ่อีกหนึ่งแมตช์ในเมืองระยองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเพราะตอนนี้หิวมาก อันนี้เรามากินร้านชื่อว่าเชยนะคะ อยู่ในเมืองของระยองเลย ผู้หญิงตัวเล็กๆสี่คนสั่งกับข้าวกี่อย่าง หก <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาเช็คอินกันที่คาเฟ่ชื่อว่าร้านเอก เดี๋ยวไว้รอบหน้าต้องมาทำคอนเทนต์เที่ยวระยองแหละ เพราะว่าดูจะน่ารักดูดิทุกคนร้านแบบดีมาก คลิปหน้าคลิปหน้า เออ จบทริปไม่มีรูปพี่อ๋อเลย เมมเต็มถ่ายจนเมมเต็ม มีแต่มึง มีแต่มึง
มีแต่มึงนั่นแหละ
<laughs> ไม่จบเปลี่ยนอีก เพราะว่าที่นี่สวยเกิน ทุกคนคลิปนี้คือมันเป็นคลิปที่แบบ มาเที่ยวพักผ่อนแต่ไม่ได้พักผ่อน <laughs> โอเคสำหรับคลิปเที่ยวเสม็ดนะคะ ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยจุยจุย
เฮ้ย